ชูชีพมันมีกี่อันอ่ะชูชีพอ่ะ หนึ่งสองสาม
ชูชีพมี สี่
สามเองนะน่ะ
มีสี่มีสี่
สี่นั่นไง อยู่ตรงเสาอ่ะอ้าวมันไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยมันกระโดดลงเลย
อืม ไม่ได้เอามาไง
ทำไมตัวเล็ก
เด็กๆร้อน
ทำไมตัวเล็กกระโดดน้ำเลย
มาเล่นน้ำค่ะวันนี้
เออ
กระโดดหยอง ดูมันจะกล้ากระโดด อ๋อ กระโดด กระโดด
กางเกงแดงมาอีกอ่ะนะ โอ้โหกระโดดกันใหญ่เลยไปถ่ายคลิปจะไป
อืม อืม
ไกลไปหรือเปล่า
เด็กๆมาเล่นน้ำจ้ะ นี่บรรยากาศน้ำ
อากาศร้อน
อากาศกำลังดีค่ะ เด็กๆมาเล่นน้ำ นั่งดูแลเด็กๆ เล่นน้ำ นับจำนวนคนด้วยนะ <laughs>
ยังไม่ครบ
เผื่อหาย เออ เผื่อไม่ครบ สะพานนี้ก็สร้างเหมาะเจาะให้เด็กมากระโดดน้ำ สะพานเล็กๆ ตุ่ม
ตัวเล็ก
ไอตัวเล็ก
อืม ตัวโตเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้
ตัวโตพุ่งหลามกว่า
ไม่มีใครกล้ามากระโดดสูงๆ
อืม สนุกกันละ เล่นจนตัวดำเมี่ยงเลย ครบทีมเลยค่ะ ถึงสิบคนไหมนะ ไอตัวเล็กก็ซ่านะเนี่ย เนี่ย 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 น่าน เอ้ย
โดดตุ้ม
ตุ้ม <laughs> คงจะเย็นกันเนาะ เมื่อเช้าฝนตกด้วยจ้ะ
น้ำเย็น
น้ำคงจะเย็นดีอ่ะ โอเคจ้า